เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นึงนะคะ ช่วงหน้าจะพาไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์อุกอาจค่ะ กับการลอบยิงหนุ่มวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างกลางสี่แยกไฟแดงเมื่อวานนี้ที่จังหวัดภูเก็ตตอนนี้ตำรวจพยายามที่จะแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิด เพื่อจะควานหาตัวผู้ลงมือก่อเหตุได้ได้ เดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่นึงค่ะ
โรงแรม Centara หาดใหญ่ ห้องพักหรู ใจกลางเมืองหาดใหญ่ ให้คุณได้พักผ่อนอย่างเป็นส่วนตัว โดยห้องพักหลากหลายรูปแบบ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน นอกจากนี้ยังบริการห้องจัดเลี้ยงสัมมนา ผ่อนคลายกับเซนส์บายสปา เซนส์วารี และพักผ่อนในบรรยากาศสุดโรแมนติกกับสกายไลท์เลาจและอิ่มอร่อยกับอาหารนานาชาติ ที่ได้รับการรับรองโดยสถาบันฮาลาล โรงแรม Centara หาดใหญ่ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม ห้า สอง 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 สอง
กับจังหวะเดิมๆของชีวิต ถ้าเพิ่มความสนุกลงไปให้จังหวะเปลี่ยน เราก็จะได้ชีวิตที่มีสีสันมากขึ้นโฮมี่แครกเกอร์สี่ไส้อร่อยใหม่โดนใจ โฮมี่อร่อยใครๆก็รู้
สีส้ม สีส้มส้มส้ม ร้านสีส้มมินิมาร์ทด่านนอก บริการรับแลกเงินตราต่างประเทศทุกสกุล รับโอนเงินทุกธนาคาร จำหน่ายตั๋วเครื่องบินราคาประหยัดทุกสายการบิน ศูนย์รวมจำหน่ายสินค้าชั้นนำนานาชนิด อาทิ เครื่องเขียน อุปกรณ์สำนักงาน อุปกรณ์กีฬา ของขวัญ ของชำร่วย เครื่องสำอาง ชุดสังฆทาน อาหารสัตว์ นิตยสารหนังสือพิมพ์ไทยและต่างประเทศที่มีไว้ให้คุณพร้อมสรรพ ร้านสีส้มมินิมาร์ทตั้งอยู่ที่ตลาดบ้านด่านนอก ริมถนนกาญจนวนิชสายหน้าด่านพรมแดนสะเดา เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ สาม สี่ หนึ่ง เก้า เก้า บริหารงานโดยคุณจุไรพร คุณธานินทร์ธนพันธ์พาณิชย์ เลือกซื้อสินค้าให้ถูกใจราคาย่อมเยาต้องที่ร้านสีส้มมินิมาร์ทด่านนอก
เตรียมกล้องในมือของคุณให้พร้อม แล้วมาสนุกตื่นเต้นกับแอคชั่นล้ำๆ มันๆ กับพวกเราที่พิพิธภัณฑ์ภาพวาดสามมิติหาดใหญ่แมจิกอายได้แล้ววันนี้ที่ตลาดนัดกรีนเวย์หาดใหญ่ ท่องไปในทุกมุมโลกในหนึ่งวันได้ที่นี่ที่เดียว ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สามทุ่ม ที่พิพิธภัณฑ์ภาพวาดสามมิติหาดใหญ่แมจิกอายโทร ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า ห้า เก้า หนึ่ง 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 มาร่วมแชร์ประสบการณ์แปลกใหม่ที่คุณสัมผัสได้
นี่คือระบบคอมพิวเตอร์ที่ very very เสถียรและ speed นะปิ้วปิ้วปิ้ว What happened? สงสัยระบบ ล่มเหรอ ระบบล่ม ต้องล่มอ่ะ ใช่ระบบล่ม
ถ้าเลือกสายสัญญาณผิด ก็อาจล่มได้ทั้งระบบ มั่นใจเลือก Link หนึ่งในผู้นำระบบสายสัญญาณ มาตรฐานอเมริกา